สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผมก็ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่ชวนเพื่อนๆนะครับแร้งแกนสี่คนนะครับผมมาปั่นคนในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะปั่นคนในทำนองที่ว่ามาด่าผมก็นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้ครับจะชวนเพื่อนมาด่าผมนั่นเองนะครับเราจะดูว่าคนในโซนจะมาช่วยผมหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะใส่แบบชุดธีมเดียวกันไปหมดเลยเนาะก็เป็นชุดอีโวใหม่นั่นเองนะครับก็นะครับจะใส่เป็นหมัดน้ำแข็งหมัดใหม่ไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็นะครับสำหรับหมัดน้ำแข็งนะครับสามารถมาสุ่มได้หน้าร้านค้าเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับผมห้าครั้งครับหนึ่งร้อยเพชรนะครับแล้วก็ของรางวัลทั้งหมดนะครับก็จะมีตามนี้เลยเนาะก็จะมีเป็นผลึกคิตันด้วยนะครับเนี่ยโคตรเท่นะครับก็นะครับของอันเนี้ยนะครับหมัดน้ำแข็งเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเท่มากนะครับเท่กว่าหมัดไฟอีกนะครับพี่ชอบสุดแล้วนะครับแล้วก็ครับจะมีในส่วนของเป็นสกายเลอร์นะครับสามวันเท่านั้นนะครับลดราคานะครับเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับทั้งเซตเลยนะครับผมแล้วก็ครับจะมีเป็นในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับทุกคนครับเขาเรียกว่าอะไรนะที่ว่าเป็นสุ่มแปดทีใช่ไหมนี่เลยนะครับตำนานผลึกมังกรนะครับครบแปดทีนะการันตีไอเทมเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่ก็จะมีเป็นรถด้วยนะครับเป็นรถกระบะนะครับนี่นะครับแล้วก็ครับมีเป็นกระเป๋าปีกมังกรนะครับอ่าสำหรับกระเป๋าเนี่ยจะมีแบบเป็นเอฟเฟกต์พิเศษกว่ากระเป๋าอื่นๆนะครับก็นะครับเมื่อเรากระโดดนะครับจะแบบมันจะกระพือปีกอะเออเป็นมังกรอะเออนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับก็สุ่มนะครับเริ่มต้นนะครับครั้งแรกครับจะสุ่มที่เก้าเพชรนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่มากแล้วก็สามารถเลือกของเอาออกได้สองชิ้นนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับโอเคทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางนะครับก็จะมีตามนี้เลยครับจะมีเป็นท่า skin ปืนนะครับคือก็คือแบบครบนะครับท่า skin ปืนก็คือครบทั้งตีเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีเป็นแรงแก้นะครับตามนี้เลยเนาะแล้วก็ครับจะมีเป็นในสองท่าทางนะครับอื่นๆเช่นท่าปักธงนะครับแล้วก็พวกท่าให้หัวใจนะครับอะไรเงี้ยเออนะครับเราจะเอาไปปั่นคนกันแหละนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไป let's go นี่ไปปักธงมาหนึ่งดอกนี่หล่อเท่หล่อเท่จัด โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มให้เพื่อนนะครับไปชวนคนอื่นมาด่าผมเลยดีกว่านะครับเฮ้ยไปไปไปชวนมาดิไปชวนมาดิ นี่ใครดีวะเอาคนไหนก็ได้นะฮะ ไอ้นี่เธอกล้าด่านี่เปล่า <laughs> กล้าด่าเปล่าเออถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีทุกคนไอโจ้ให้แล้วก็นะครับเอเคมังกรนี่ตึงๆฮะตึงๆแบบหล่อเท่หล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ครับพนมมือไปหนึ่งดอกฮะนี่อย่างเอาฮะโคตรเอา อ่าเดี๋ยวรอคนเขามาก่อนนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ด่าเขาทำไมเอ้ยน่ารักว่ะเอ้ยด่าเขาทำไมด้วยนะฮะนี่เนี่ยแอคไปหนึ่งดอกครับเอ้ยชวนชวนมาด่าดิแบบแอคไอแอคอันนี้เออนี่มันมาแล้วว่ามันมามันจะด่าป่าวะ ไอ้นี่มันแอคเอ้ยมันมันจะด่าป่าวะไอ้ไอ้ด้านหลังมันจะด่าป่าวะไอ้ด้านหลังเนี่ยไอ้ไอ้ผู้ชายด้านหลังเนี่ยมันจะด่าป่ะ ดูดิรอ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 ทุกคนผมว่ามันด่าผมแน่เลยเนี่ยมันเอาจริงเนี่ยผมว่าโคตรแอคเอ่อก็เดี๋ยวเราแกล้งพิมพ์ไปก่อนทำไมหรอฮะทำไมหรอเฮ้ยมันด่าจริงไอ้เหี้ยมันด่าจริง <laughs> มันเอาจริงว่ะเฮ้ยเกินมันเอาจริงด้วยวะเนี่ยโอ้โหเกินไปนะเฮ้ยทำไมวะเฮ้ยทำไมมันเอาวะเฮ้ยมันมันกล้าด่าวะแอคจริงวะ <laughs> แอคมาหนึ่งทีฮะเดี๋ยวแล้วก็ทุกคนครับพิมพ์บอกไว้ก่อนฮะทำไมหรอทำไมหรอนี่ทำไมหรอทำไมหรอเออทำไมหรอแล้วก็อ่าไอเคมังกรมาหนึ่งทีครับนี่ไอเคมังกรใส่หน้ามาหนึ่งดอกนี่เออเหมือนหล่อ เฮ้ยไอ้มันด่าจริงเฉยเลยอ่ะเอ้ยพัดพัดยุมันดิยุยุให้มันด่าพี่ดิยุใช่วะซ่านเฮียโอ้โหเกินแล้วก็นี่หมุนมันหนึ่งทีฮะแล้วก็อ่าทำไมต้องแต่งตามวะเออนะทำไมต้องแต่งตามอ่าก็กูรวยเลยเออก็กูรวยเออเดี๋ยวก็กูรวยดิหันหน้าไปบอกก่อนก็กูรวยแล้วก็แดนมันหนึ่งทีทุกคนครับนี่หมุนหมุนเออหัวโปก <laughs> เฮ้ย
ชอบคำนี้จังเลยหัวโปก
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นเขาไม่กล้าด่าว่ะเอ้ยผู้หญิงคนนั้นเขาไม่กล้าด่าว่ะเอ้ยน่ารักว่ะเขาไม่กล้าด่าว่ะมีถามได้ด่าทำไมวะซันเฮ้ยคนนี้น่ารักว่ะเออมึงมีเงินเป็นล้านไหม
เออ
<laughs> เออกูมีเออกูมีสิบล้านเออกูมีสิบล้านเออเอาดิเอาดิ <laughs> แล้วก็นี่ตั้งแกมาหนึ่งทีลืบเข้าให้นะครับแล้วก็ทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคใส่เลยไหมนี่ไอเคมังกรไปอีกหนึ่งทีนะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงแอคแม่งเลยทุกคนครับโดนขิงด่าแม่งเลยเออยุมันยุมันยุมันขำได้หัวโปกโชว์แอค <laughs> ทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยฮะ ร้านขายของเหรอ <laughs> กวนตีนไอ้มันกวนตีนด้วย <laughs> มันกวนตีน <laughs> แม่น่าจะอยู่ในคณะตลกนะมึงเนี่ยมาทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงกันเลยดีกว่าทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
Like this.
นี่ก็รวยอะครับเดี๋ยวพิมพ์ก่อน <laughs> เออก็รวยอะครับนี่เออก็รวยอะครับเออก็รวยอะครับเอาดิ <laughs> มันจะกล้าด่าอีกปะวะเฮ้ยมันมันจะกล้าด่าอีกปะวะนี่แอคใส่มามันทุยแอคใส่มันอีกทีนึงรวยจังตังใครโอ้ยคำคมมาวะแอคไปเพื่อเอ่อเพื่อความหล่อเท่ทุกคนเอ่อเอ่อเพื่อความหล่อเท่ดิเพื่อความหล่อเท่เหี้ยโคตรขำอ่ะเหี้ยโคตรหายอ่ะเพื่อแอคไปเพื่อเพื่อความหล่อเท่มาดิแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าแม่งอีกทีนึง <laughs> กูขำไอ้เหี้ยเฮ้ยผมขำมาทุกคนนี่มันกล้าด่าผมเฉยเลยแค่คนอื่นไปชวนมาด่ามันก็กล้าด่าผมแล้ว <laughs> เอ้ยอย่างเอาไว้แม่งแค่แบบให้น้องไปชวนมาด่าเลยมันก็กล้าด่าเลยให้หัวใจมันไปทิ้งดินี่แบบมันนิ่งเลยว่ะไม่มันมันนิ่งเลยว่ะมันนิ่งเลยชอบไปได้ ฮะชอบไปได้เงินไงฮะอะไรของนะอ่าอ่าผมมีสิบล้านเออผมมีสิบล้านเนี่ยผมมีสิบล้านนี่เหรอแอคไปหนึ่ง
เออน่าจะบอกแบบว่าชอบไปได้
เออแม่งพิมพ์แบบมันกล้างงกับมันกล้าด่านี่แหละแย่ <laughs> ทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันแล้วห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแหละนะครับทุกคนครับ <laughs> ยังสงสัยมันกล้าด่าได้ไงทุกคนทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้วดีหล่อเท่แล้วก็อ่าปักธงมันอีกหนึ่งทีปึ้มร้านขายของมันยังไม่จบ <laughs> นี่ไปปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนมาด่าผมเลยดีกว่าทุกคนครับเฮ้ยเฮ้ยพัดพัดพัดเองชวนไอ้นี่มาด่าพี่นี่เดี๋ยวพี่ยืนแอคตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะอ่าทุกคนเดี๋ยวผมขอแอคตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้น้องผมชวนมาด่าผมนะฮะเฮ้ยพัดชวนชวนมันมาดิชวนมาดินี่ไอไอหมีคนนี้ก็ได้แอนแอนแกไปชวนไอหมีคนนี้มาดิ <laughs> เออนะครับแล้วก็แอคไปทุกคน เอฟ ซี ว่าซันนะฮะโอ้ล่อง เอฟ ซี มีคนรู้จักเฉยทุกคนครับโอ้จบแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีโจโจฮะไอคีแอค เอาดิเออเนี่ยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแบบลองปั่น เอฟ ซี ดิปั่น เอฟ ซี ดิทุกคนเออปั่น เอฟ ซี เฮ้ยเฮ้ยมันด่าพี่อ่ะมันด่าพี่อ่ะเออนี่มันด่าพี่อ่ะเอ้ยมันด่าพี่อ่ะอ่ะเออมันด่าพี่อ่ะมันด่าพี่เฮ้ยเดี๋ยวเอ็นเอ็นเอ็นฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอาเอาเนี่ยให้นี่มันมาด่าพวกแกดีกว่า
แกนหัวโปก
<laughs> กูขำ <laughs> กูขำเนี่ยเออ
อ้าว ชิบหาย
<laughs> กำบอกเฮ้ยเดี๋ยวบอกก่อนนะ เอฟ ซี เอ่อน้อง มันด่าพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันด่าพี่เฮ้ยมันเอาอ่ะเดี๋ยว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 มันด่ากูเฉยมันเอาจริงว่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนมันด่าผมจริงว่ะเฮ้ยถ่ายแรงแกใส่หน้ามาทีทุกคนเฮ้ยมันด่าจริงว่ะนี่เนี่ยโอกากไอ้ไก่กระโปง <laughs> เฮียแม่งมันด่าจริงเฉยโอ้โห กูอย่างชอบเลยไอ้เชี่ยแม่งด่าผมจริงเฉยทุกคนไอ้เนี่ยมันเอาว่ะมันเอาจริงว่ะ <laughs> โอ้โหทำไมหรอเออเดี๋ยวผมปั่นมันดิอ่าทำไมหรอทำไมหรอเออทำไมหรอเออทำไมหรอแล้วก็ถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีด่าใครกัน <laughs> นู่นยังงงกุ๊กกุ๊กเออเนี่ยเอออ่าแล้วก็ทำไมหรอทำไมหรอครับเออทำไมหรอครับเออทำไมหรอครับแล้วก็จบอ่าจบอะไรหรอจบแล้ว <laughs> จบแล้วหรอโอ้โหแม่งด่าผมจริงเฉยเลยทุกคนครับอีปาดคอเฮ้ยเฮ้ยน้อง เอฟ ซี ช่วยด่าพี่หน่อยอ่า เอฟ ซี ช่วยพี่หน่อยด่ามันด่ามันเออ เอฟ ซี ช่วยพี่หน่อยด่ามันด่ามันนี่ด่าด่าเร็วช่วยดิเฮ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไม่ช่วยเราอะโอ้ติดตามอยู่อย่างเดียวเลยโอ้โหเออเออไล่ท็อปกูเออนะมันบอกว่าเออก๊อปกูอะไรเงี้ยเออก๊อปกูดิปาดคอไอ้ของจริงบอกเลยของจริงโอ้แล้วก็แรงแก้วหนึ่งทีทุกคน <laughs> เกณฑ์ปั๊มถังว่าซ่านปักธงไม่มีธงนะทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าทุกคนครับมาหนึ่งสอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออผมไม่ได้เอาท่าปัดคอมาทุกคนนี่หมุนไปหนึ่งทีนี่เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลุมแม่งก่อนทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าเลยดีกว่าทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม ทุกคนนี่ก็แอคปักธงไปหนึ่งทีฮะเออนะครับแล้วก็ครับอ่าให้หัวใจหนึ่งทีครับหลีเดี๋ยวไปดีดีเอ้มามาแบบมาแกล้งมันดีกว่าทุกคนครับนี่ปักธงอัดหน้ามันนี่ปักธงอัดหน้ามัน <laughs> ก็ถ่ายแรงแกนนี่แรงแกนไปหนึ่งทีแรงแกนนี่อีกหนึ่งทีฮะนี่ของจริงแรงแกนอีกฮะนี่ตึงๆฮะเออตึงๆมีเป้าเออถามก่อนอ่ามีเป้ามีเป้า <laughs> เออมีเป้าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้กูขำว่ะ <laughs> มันด่าจริงว่ะไอเนี่ยมันเอาจริงอะเนี่ยปักธงอัดได้ไว้อีกทีดิเออทุกคนด้วยมันด่าผมจริงว่ะแม่มันบอกผมงงไม่ได้เท่ <laughs> ก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงอะโจว่าซะที่ขำไอ้เหี้ยโคตรเอานี่แม่งด่าจริงเฉยอย่างเอานะทุกคนครับไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันไหมเนี่ยห้องนี้แบบอยู่นานไม่ได้เท่มากมาก <laughs> ด่าแม่ง เนี่ยอย่างเอาผมผมขำว่าทุกคนไอ้เหี้ยมันด่าผมจริงเฉยแล้วเออเออ ไม่มีหรอเออไม่มีหรอ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยแบบขอโทษเขาทีหลังแล้วกันนะทุกคนครับเออแล้วทุกคนครับแล้วก็ปักธงใส่หน้าอีกทีนึงอะจื้อเข้าให้ดิหล่อดิเนี่ยเออเนี่ยแบบมันไส้ดิปักธงอะจื้อ <laughs> ทุกคนครับผมว่าเปลี่ยนห้องเลยอะเราออกคลิปด้วย <laughs> ไม่อยากซื้อเฉย
ปักช้างปักตีนกูนี่
นี่แล้วก็ไอ้นี่เนี่ยโอ้โหแหมไม่ไม่อยากซื้อไม่มีตังค์เปล่าเออเออไม่มีตังค์เปล่า <laughs> ผมเข่ามาทุกคนเนี่ยทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเลยไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้วเลยหล่อเท่แล้วก็ใส่แรงแกนไปอีกทีนึงอะจื๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วฮะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนไปนะไปชวนคนอื่นมาด่าผมกันเลยดีกว่านะทุกคนครับเฮ้ยไปพามาดิผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงตึงๆไปพามาดิไปพามาดิเออเนี่ยคนนั้นเสื้อดำอ่ะแล้วก็ผู้ชายคนเนี้ยหัวขาวเนี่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 ยเดี๋ยวพี่ยืน act ตรงนี้นะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผม act ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนไปชวนคนอื่นมาด่าผมก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนครับนี่ของแท้นะครับแล้วก็ครับกด เอ เค ไปหนึ่งทีครับนี่ของจริงบอกเลยฝั่งนู้นอะไรรักนะรักนะนี่เอ้ยนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มาแล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเดินไปไหนอ่ะไม่มาด่าผมหรอตอนแรกนึกว่าจะมาด่าผมฮะนี่แอคแอควะนี่เอาละเอาละอย่างตึงแล้วก็ถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีฮะโจ๊ะเขาให้นี่ถ่ายแรงแกนะครับแล้วก็หมุนตัวมาหนึ่งทีอะชืบเขาให้แล้วก็ครับกดอ่าสกาไปหนึ่งดอกฮะนี่เฮ้ยไปพาไปดิไปพามาด่าดิ <laughs> เฮ้ยผู้ชายเอ้ยผู้ชายคนนั้นนี่นี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะเฮ้ยน้องนุ่นน้องนุ่นไปพามาดินุ่นนุ่นไปพามาดิด้านหลังอ่ะเออไปพาผู้ชายด้านหลังมาดิ <laughs> มันจะมาปะวะมันจะด่าปะวะมันจะกล้าด่าปะวะเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่ไม่กล้าด่านี่แอคไปอีกหนึ่งทีโจ๊กเขาให้เฮ้ยเดี๋ยวผู้หญิงมาให้หัวใจผมมาดูดิน่ารักชิบหายเฮ้ยทุกคนไม่น่ารักน่ารักนี่ถามแกไปหนึ่งทีเฮ้ยแต่มันเขาไม่กล้ามาว่ะเขาไม่กล้าด่าว่ะห้องนี้ไม่ไม่มีใครกล้าด่าเลยวะเฮ้ยไม่มีใครกล้าด่าว่ะนี่นะพาไปถ่ายแกนใส่ผมเลยทุกคนเดี๋ยวผมแอคใส่มันหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับนี่แอคใส่มันไปอะไรนะ <laughs> เขางงเลยกันนะนี่แล้วก็พนมมือไปหนึ่งทีฮะแอคทำไมโอ้เฮ้ยอ่าอ่ามีเปล่ามีเปล่าเออมีเปล่ามีเปล่าเออมีเปล่า <laughs> แล้วก็นี่แรงแกนหนึ่งทีเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยน่าจะกล้าอยู่มั้งคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยด้านหลังเองกับพัดด้านหลังเองอะเออแล้วก็นี่ เอ เค ไปหนึ่งทีทุกคนครับนี่หล่อๆเท่ๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะแหมเขาไม่กล้าด่าผมว่าทุกคนนี่ปักต้องมาแล้วโอ้ไม่จะให้ผมปักธงอย่างเดียวเลยฮะทุกคนครับนี่ไปช่วยด่ามันหน่อยเออแล้วก็ถ่ายแรงแก้วใส่มันนี่นะฮะ หาพวกอ๋อเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนอ่าหาพวกอ๋อหาพวกอ๋อหาพวกอ๋อนี่หาพวกอ๋อแล้วก็อ่าถ่ายแรงแก้วใส่อีกทีนึงครับนี่ไอ้ไก่อะหาพวกอะเออเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนไก่หาพวกว่ะเออนี่ไก่หาพวกว่ะนี่ไก่หาพวกว่ะ <laughs> ไก่หาพวกว่ะ คีก๊อฟ <laughs> แล้วก็เออเดี๋ยวเราปักธงเลยไหมทุกคนครับนี่ผมขอปักธงช้านิดนึงนะ อี พี นี้นะเดี๋ยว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 พี่แกล้งปักธงเลยดีกว่าทุกคนมีแฟนหรือยัง <laughs> มาซ่าหน่อยใช่ไหมใครมาถามมีแฟนหรือยังวะ เออทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
Tell you to stop, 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 girl.
it's your birthday. Go girl, it's your birthday.
นี่แล้วก็ถ่ายแรงแกมันหนึ่งทีอาจิ้วเข้าให้แล้วก็ครับหมุนตัวอาโชเออหล่อเท่นี่เอาว่ะเอาว่ะแล้วก็ปักธงอีกทีนึงนี่หล่อบอกเลยหล่อไก่ทีทอง <laughs> โอ้หาสรรหาเนาะ แล้วก็นี่พนมมืออีกทีนึงไงเฮ้ยพวกมึงนี่หาพวกเก่งเนาะอ่าหาพวก เก่งเออเนี่ยหาพวกเก่งนะเอ้ยดูทุกคนเดี๋ยวว่าห้องนี้ดีนะเฮ้ยเดี๋ยวแม่งห้องนี้ดีเว้ยมีคนช่วยด่าพวกเองด้วยเว้ยเนี่ยมีคนช่วยพี่ว่ะเอ้ยเอาเรื่องเลยโคตรเอานี่ของจริงบอกเลยดิแล้วก็ถ่ายแรงแก้มันอีกทีก็ปักธง เออห้องนี้แม่งมีแต่คนรักว่ะนี่น่ารักว่ะห้องนี้แบบน่ารักว่ะไม่มีแต่คนช่วยอย่างเอาแล้วก็นี่ทุกคนถ่ายแรงแก้มอีกหนึ่งทีด้วยนะครับนี่เอ้ยน่ารักจริงห้องนี้น่ารักมีแต่คนน่ารักฮะช่วยผมนะช่วยผมด่าพวกนี้นะโอ้โหแหมโคตรเอาทุกคนแต่ผมว่าเปลี่ยนห้องเลยเหรอห้องนี้แบบเออเจอคนน่ารักก็ถือโอเคนะภารกิจเราสำเร็จนะฮะแล้วก็ทุกคนครับไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่หล่อเท่บอกเลยทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้วโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราแบบจะชวนเพื่อนมาด่าเราดีกว่าเนาะเฮ้ยเฮ้ยไปเอ้ยมาด่ามาด่าพี่ดิมาด่าพี่ดิเดี๋ยวตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอคตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอคตรงนี้เฮ้ยเดินเดินเดินมาดิพัดพัดเองเดินมาดิเองเดินมาดิเอ้ยเองมาเดินมามาด่าพี่ว่าเอาว่าแอคดิ <laughs> เร่งดูคนในโซนที่แบบเอ้ยมันจะว่าอะไรพี่ป่าวะ แอค <laughs> ถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีดิดีดีดีถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรงเออเฮ้ยแอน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 กับน้องนุ่นอะมามาเลยมาเลย <laughs> มาเลย ไอ้ไอ้นี่มองดูดูดิไอ้เหี้ยนี่มอง <laughs> ไอ้คนแม่งคนมุงอ่ะคนมุงอ่ะดูดิคนมุงอ่ะคนคนมุงโคตรเหี้ยเอาดิเอาดิโคตรเท่เลย นี่นี่ขอถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรงก่อนถ่ายแรงก่อนเออเอาดิเอาดิ โคตรเท่ทุกคนผมบอกเลยก๊อปการแต่งตัวทำไมหรอเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนทำไมหรอเออทำไมหรอ ก๊อปการแต่งตัวทำไมหรอถ่ายแรงวิ่งหนึ่งทีนี่หล่อๆเท่ๆมอด <laughs> ขำมาแม่งดูดิคนแม่งมุงอ่ะคนมุงอ่ะ กูแต่งตั้งนานแล้วเออเอออะไรแบบพิมพ์ก่อนเออทำไมหรอเออกูรวยเออทำไมหรอกูรวย <laughs> ทำไมหรอกูรวยก็ถ้าเออสกาไม่ใช่สกานี่ เอ็ม พี เนี่ยครับถ้า เอ็ม พี เป็นหนึ่งทีเนี่ยนี่หล่อๆเท่ๆไก่ <laughs> โคตรตึงบอกเลยแล้วก็นี่ถ่ายแรงแก้มหนึ่งทีนะทุกคนครับอ่าเดี๋ยวเราแบบแอคปักธงไหมปักธงปักธงนี่หล่อๆเท่ๆฮะแล้วก็กดนี่ท่าฟุตบอลฮะนี่เนี่ยถามก่อนนะรวยเท่ากูเปล่าอ่าอ่ารวยเท่ากูเปล่าเออรวยเท่ากูเปล่า <laughs> รวยเท่ากูเปล่าเพื่อนผมก็ไม่พูดกันเลยฮะเออแล้วก็วายวายวายนี่ถ่ายแรงแกทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอันหน้าบ้างเลยไหมเออเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม ก๊อป <laughs> แกนโปก <laughs> ก็ถ่ายแรงแกนหนึ่งทีโจ๊ะโจ๊ะนะฮะแล้วก็เอ้ยแล้วก็นี่นี่ท่า เอ็ม พี ก๊อปเอ้ย <laughs> ทำไมหรอเนี่ยเออทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอ <laughs> แล้วผมลั่นเลยนี่กูลั่นเลยเดี๋ยวลั่นที่หายเลยแม่ง ดูดิดูน้องคนนี้เดี๋ยวย่อมาย่อเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยอันนี้แบบมีคนมาช่วยแอคกับผมด้วยอันเนี้ยดูดิมันช่วยแอคผมมันแอคท่าเวอร์ย่าเลย <laughs> เหี้ยเขามาแม่งเฮ้ยเออมีเป้ามีเป้าเออมีเป้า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  <laughs> นี่แล้วก็แดนนะทุกคนเนี้ยชวนเพื่อนมาด่าเย้เจอคนปักธงครั้งแรก ถ่ายแร้งแกแล้วก็ปักธงอีกทุกคนนี่หล่อๆเท่ๆไม่อยากซื้ออุ้ยไม่มีตังเปล่า <laughs> เออไม่มีตังเปล่าเออไม่มีตังเปล่าเฮ้ยพิมพ์ผิดนะไม่มีตังเปล่าเอ้ยนี่ไม่มีตังเปล่านี่แต่เราคุยกับนายเนี่ยนายนายนายคนเนี้ยเฮ้ยนายนายนายมันไม่มีตังอ่ะเนี่ยบอกมันก่อนนาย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 มันไม่มีตังอ่ะ <laughs> นายนายมันไม่มีตังอ่ะ <laughs> ขำอ่ะทุกคนผมแม่งขำอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบคนก็ไม่ได้ช่วยผมด่าเลยทุกคนนี่ถ่ายแรงไปอีกทีนึงคนไปเปลี่ยนห้องดีกว่าไปไปเดี๋ยวเพื่อนเปลี่ยนห้องก่อนไปทุกคนไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง กูลั่นแต่เอ้ยไม่มีใครช่วยกูเลยทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันนะครับแต่เราจะชวนเพื่อนมาด่าเลยดีกว่านะครับเนี่ยเพื่อนผมมาด่าผมแล้วนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวแบบให้เพื่อนไปชวนคนอื่นมาด่าผมดีกว่านะเฮ้ยเฮ้ยพัดเองไปชวนคนอื่นมาด่าพี่ดิแหมเดี๋ยวจะดูดิว่ามันจะมาหรือเปล่าไก่แจ้เปล่า <laughs> ไก่แจ้ช่วยด่าหน่อยเออไอ้ชวนชวนมาช่วยดิชวนมาดิว่ามันจะกล้าด่าเปล่าเนี่ยฮ่าขำอะไรมันวะเฮ้ยชวนชวนมาด่าดิชวนมาด่าดิเออชวนชวนมาดิชวนมาดิ <laughs> มันไม่กล้าด่าหรอมันไม่กล้ามาโอ้ใจโอ้โหใจดีเกินแม่โอ้จิตใจสะอาดทุยนะจิตใจสะอาดนะแม่งโคตรบริสุทธิ์เลยนี่ <laughs> อย่ามาแต่งตามมา <laughs> ทำไมหรอเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนเออทำไมหรอรวยอ่ะเออทำไมหรอรวยอ่ะเออนี่เลยรวยอ่ะบอกเลยรวยอ่ะ มันไม่ไม่มาทุกคนมันไม่มาทุกคนเฮ้ยทำไมมันไม่มาวะทำไมมันใจดีจังวะ <laughs> มันไม่กล้าด่าเหรอวะเฮ้ยรวยได้แค่นี้เหรอวะซ่านโอ้โหแสบแสบนี่ถ่ายแรงแกมหนึ่งทีฮะ
เต็มที่นะพี่ผมยื้อมาสามรอบแล้ว
มันไม่ยอมมาว่ะเฮ้ยมันไม่ยอมมาว่ะ ดูดิมันได้ในข่าวมาดูดิได้ในข่าวเลยโอ้เกิน แกนแกนเอ่อแกนถังเปล่าวะซ่าน นี่แล้วก็เอ่อกด เอ เค ไปดึงต่อให้ทุกคนครับนี่นะฮะโอ้ช่างมันนะฮะนี่แล้วก็เอ่อกดหมุนเอ่อกดหมุนนี่นะเอ้ยเอ้ยนี่นี่ไอ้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  ผู้หญิงด้านหลังอะผู้หญิงด้านหลังอะน่ะคนนั้นอะชวนชวนชวนมาดิลองลองไปชวนมาดิลองชวนผู้หญิงคนนั้นมาดิ
นี่เหรอ
มาเออเออมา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 เออใช่แบบชวนมาดิแบบมาด่าไอ้นี่หน่อยมาด่าไอ้นี่หน่อย
คนนี้เหรอ
<laughs> ขำว่าเฮ้ยทุกคนผมขำจริงนะเนี่ยเชื่อแบบมันไม่มาด่าผมเลยอะทุกคนแบบโอ้โหคนในโซนแบบทำไมแบบตลอดคลิปแบบจู่ๆมาด่าเราอะไรเงี้ยแล้วแบบพอแบบเราแบบอยากให้ด่าเงี้ยทำไมไม่ด่าวะงงมากเลยไก่ไก่ไก่ <laughs> เฮ้ยมันไม่มาดูดิมันได้เด็กข่าวมาเฮ้ยเดี๋ยวปักธงเดี๋ยวปักปักธงดีกว่าปักธงเลยทุกคนนะครับมาหนึ่งสองสามปักธงเลยไอ้หล่อเท่รักนะครับว่าซันลองรักนะครับ <laughs> อันนี้มันรู้จักพี่ป่าวะนี่ถ่ายแล้วแก้มาหนึ่งทีฮะนี่พวกเดียวกันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาเรื่องก่อนเออพวกเดียวกันเหรอพวกเดียวกันเหรอวะฮะเออเออเดี๋ยวพวกเดียวกันเหรอวะเอาพิมพ์ไม่ได้ทุกคนครับก็ให้หัวใจหนึ่งทีฮะเอ้ยเราจะไม่ให้หัวใจนะก็แรงแกมาหนึ่งทีฮะแล้วก็ปักธงนี่ตึงๆนี่หล่อเท่นะครับเอ้ยมันไม่ด่ามันไม่ยอมด่ามันบอกรักนะครับว่าซ่านด่าไอ้โป่งดิ แล้วก็นี่แร้งแกรนมาหนึ่งทีเออหล่อเท่บอกเลยแล้วก็ครับกดท่า เอ็ม วี ไปดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับก็ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ไหน
แล้วก็ถ้าไม่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับโอ้โหมันยังด่ากันไม่หยุดไก่อะ <laughs> ขำเพื่อนเองมันบั่นไส้ผมวะเนี่ยทุกคน ขอเงินหน่อยว่าซ่านนะทุกคนครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมโอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บไปแล้วบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บปิ้ว